ค่ะนี่ค่ะ เด็กๆชอบอะไรกันบ้างคะ
ผลไม้
ผลไม้
ผลไม้ผลไม้ผลไม้เหมือนเดิมหนูชอบ
ผลไม้เหมือนเดิม
ผลไม้
ผลไม้
สัตว์
ผลไม้หมดเลย
สัตว์เหรอคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูให้
อยากได้คนเดียว
เด็กๆวาดภาพลงบนกระดาษแผ่นนี้ โดยจะเป็นภาพอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบ
ค่ะ ให้หนูก่อนสิ
แล้วก็ให้เด็กออกมาพูดหน้าห้องนะคะ ว่าเด็กๆวาดรูปอะไรให้เพื่อนๆรู้ให้เพื่อนๆดูนะคะ
ค่ะ
โดยที่น้องจะวาดใช้สีเลยก็ได้ แล้วแต่ความคิดของน้องๆนะคะ
เอามา
เอาค่ะเดี๋ยวพี่จะแจกกระดาษให้คนละแผ่นนะคะ
คนอ่ะเอาแค่
นี่ค่ะ วาดเลยค่ะวาดรูปอะไรก็ได้
ระวังนะคะเข้ม เป็นน้องชาย อะไร
วาดรูปอะไรก็ได้ วาดรูปอะไรก็ได้
อะไร น้ำด้วยเขาก็
วาดเลยวาดเลยใช้สีอะไรก็ได้นะคะ
ในวันที่เรา มาบอกเดินให้บอกอย่างว่าอะไรก็หลังมา
วาดรูปอะไรก็ได้ค่ะ
นางก็ว่าผลไม้ลงที่นั่นบอกว่าผลไม้ สตรอเบอรี่
เดี๋ยวเด็กๆก็ต้องออกมาบอกนะคะว่าที่ตัวเองวาดเป็นรูปอะไรนะคะ
มังคุด แอปเปิ้ล
วาดสวยสวยสวยจังเลย
สตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล
สวยค่ะ
เลขหนึ่ง
ทำไมเล่นะ
สวยจังเลย วาดรูปอะไรก็ได้
อา
ชอบรูปอะไรก็วาดลงไปเลย
อาอุ่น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 
ด้วย
อาอุ่น เมื่อไรได้ยินเดียว
ด้วย
ไม่เป็นไรค่ะวาดแท่งใหม่ก็ได้
กล้วย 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 ลูกเงาะ ลูกงออาทิแน่
วาดก็ได้
เกิดอะไรเลยทีแรก
วาดเลยนะคะ อ้าว เดี๋ยวเอาเสร็จแล้วยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เอามาบอกทีละคนเลยค่ะเอาบอกหันหน้าไปหาเพื่อนหันหน้าไปหาเพื่อน
เสร็จแล้ว
เอาเพื่อนๆฟังค่ะ รูปอะไรคะน้องชอบรูปอะไรคะ
ผลไม้
ผลไม้มีผลไม้บ้างอะไรบ้างคะ
อาวุธ
เอาไหนเอาน้องชี้ดิอ๋อแล้วก็อะไรอีกคะ
โบราณ
ค่ะแล้วก็อะไรคะ
สตรอเบอรี่
ขนมกุค่ะ
สตรอเบอรี่แล้วก็อะไร
มังคุด
มังคุดแล้วก็อะไรคะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลอะไรคะ
อาอุ่น
องุ่น
กล้วย
กล้วยสวยไหมคะเพื่อนๆ
มะม่วง
สวยไหมคะสวยมากเลยค่ะตบมือเพื่อนหน่อยค่ะ อ้าวคนต่อไปเลยค่ะ
ดาวไปแต่ดาว
อ้าวน้องน้องไม่บอกเพื่อนเลยว่าน้องว่าอะไร
ขนมกุค่ะ
น้องว่าอะไรคะ
อันนี้ค่ะ
น้องว่าอะไร ต้นไม้ ไหนต้นไม้เราชี้ดูที่ต้นไม้
ลูกโป่ง
สวยไหมคะเพื่อนๆ
สวย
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 ลูกโป่ง
ลูกว่าอะไรลูกโป่ง ใช่ไหมคะลูกโป่งใช่ไหมคะค่ะสวยมากเลยนะคะตบมือเพื่อนหน่อยค่ะ
ขนมกุค่ะ
อ้าวอะไรคะคุณครูอะไรคุณครู
ขนมกุค่ะ ขนมกุค่ะ
อ้าว
ให้สบายนั่ง
นี่อะไรคะ
ขึ้นไป
ไหนขนมบุกค่ะ นี่ขนมบุกค่ะ
นี่ให้สักที
นี่อะไรคะ
นี่
นี่
นี่อะไรคะ
โอ้ยทำงานไปได้
อะไรนะคนไม่รู้
คนใช่ไหมคะสวยไหมเพื่อนๆสวยไหม
สวย
สวยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเลย
เก่งจังเลย ค่ะนั่งเลยค่ะนั่งนั่งลงค่ะฟังเพื่อนๆแล้วค่ะ
คุณอยากว่า
ค่ะเดี๋ยวคุณเพื่อนว่าอีก
ผลไม้ที่มีประโยชน์
ผลไม้ที่มีประโยชน์นั่งฟังเพื่อนๆค่ะนั่งฟังเพื่อนๆอ้าวเอาบอก มีอะไรบ้าง
ส้มแอปเปิ้ล
ส้มแอปเปิ้ล
เอาลูก
องุ่น
องุ่น
มะม่วง
มะม่วง
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
กล้วย
กล้วย
มะม่วงสุก
มะม่วงสุก
แล้วก็ องุ่นสีเขียว
เขียว
แล้วก็ สับปะรด
โอ้เก่งมากเลยตบมือเพื่อนหน่อยค่ะสวยจังเลยอ้าวพี่นันค่ะ กลุ่มสุดท้ายแล้ว
บอกไหม
อะไรคะ เอานี่ฟังเพื่อนๆเลยฟังเพื่อนๆเร็ว
ฟังเพื่อนบอกไหม
เอาอะไรนะ
บ้า
บ้าน
ไม่ฟัง
ป้า
อ๋อปลา
ทะเล
ทะเล
ปลา
ปลา นาปลาคน
คนหัวใจ
เราจะลอง
ส้มสตรอเบอรี่ดอกไม้
สวยไหมคะ
เหลือ
โอ้ยโอ้ย
ค่ะ
สวยจังเลยปรบมือมาหน่อยค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ค่ะ
เป็นอะไรดี
สนุกไหมคะ
สวัสดีค่ะ
อยากวาดอีกไหม
ยา
อยากว่า
เอาไว้หลังคุณครูจะมาให้เด็กๆวาดอีกนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คุณครูก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณค่ะคุณครูค่ะ